ในเมื่อทองพญาไม่ได้รักใคร่ใยดีเจ้าหลวง และจะขวางทางผู้อื่นเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงได้เหตุใด เสคระ เจ้าที่เป็นแม่คน หัดเตือนสติลูกบ้างว่าอันใดควรอันใดไม่ควร
นี่เป็นพระวินิจฉัยของเจ้าหลวงพระองค์ใหม่
ข้าให้เจ้ามากพอแล้ว หมายว่าหากเราสองเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันตั้งแต่ชาติปางก่อน ก็สิ้นสุดกันได้แล้ว อย่ามาละลานครอบครัวของข้า
ครอบครัวของข้าหรือเจ้าพี่ แล้วข้าล่ะ ข้าหามีความสำคัญต่อเจ้าพี่เลยหรือ
ความรักความชัง มันใกล้กันนักเจ้าทิพย์ ทุกสุขทำให้ข้าปลงได้ ยายเจ้าไม่รู้จักปลงบ้าง
เจ้าหลวง เจ้าหลวงต้องแต่งตั้งปิ่นมณีลูกข้าเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวง แล้วจัดการอภิเษกให้เร็วที่สุด
เจ้าทิพย์ หาควรใช้อำนาจกับเจ้าหลวงไม่
ของสิ่งใดที่ข้าปั้นมันมากับมือ ข้าก็ทำลายมันได้
เจ้าแม่ เสด็จกลับกันเถิดเจ้าค่ะ
พ่อเจ้า ก็หาได้อภิเษกกับพระนางหน่อเจ้าหลวงไม่ เสด็จประพาสที่ตลาดหน้าเวียง ก็คว้าเอาอีแม่ค้านั่งตลาดมาทำเมีย แล้วยกเป็นพระมหาเทวีเจ้า ลืมกำพืชเราหรืออีลูกแม่ค้านั่งตลาด
หยุดเจ้าทิพย์